นี่ครับ โอ้ โอ้ ถือกล้องครับ กดครับ สามแต้มติดๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาตกปลากดครับมื้อนี้ มื้อนี้ผมก็มาตกปลากดครับมื้อนี้ มาลุ้นซอยผมมาเด้อครับเด้อ ว่าสิได้แต้มบ่ครับมื้อนี้ ตกบ่องเก่าแล้วครับ แม่น้ำโขงครับ ตกน้ำโขงเก่าแล้วครับ บ้านผม ติดทั้งมูลติดทั้งโขงครับบ้านผม ลุ้นซอยผมนะครับ ว่าสิได้บ่ครับ ก่อนสิไปลุ้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามัก ไปครับ ไปเบิ่ง นี่ครับ เหยื่อ ไปครับ ไป หมายแรก ผมก็ลืมบอกไปครับ ผมชื่อสีครับ ลูกของสองสีครับพี่น้อง <laughs> หลายคลิปครับ ลืมบอก เหยื่อเก่าเฮานะครับ ตกกันเบิดครับ พอได้เฮ็ดใหม่ ตอนนี้ก็ตอดแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> บ่ได้ครับ บ่ติดครับ บ่ติด อ้าว พลาดครับ หมายแรกก็พลาดครับ หมายแรก เบิ่งครับ แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่ครับ แก้ตัวใหม่ ใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อก่อน ครับ ผมก็ได้ตีไปแล้วครับพี่น้อง ครับ ตอดแล้ว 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 อยู่ครับ อยู่วันนี้ อยู่ครับ อยู่ เอ้า หลุดครับพี่น้อง โอ้ย บ่ติดครับ โอ้ย บ่อยู่ซ้ำครับ ไม้สองก็บ่อยู่ครับ ตัวหนึ่งไม้สามครับ บัดนี้ อยู่บ่ครับ อยู่บ่ครับ โอ้ย บ่อยู่อยู่ครับ เป็นหยังมื้อนี้ครับ บ่ได้ จักเป็นหยังครับมื้อนี้ โอ้ย วัดสามเทื่อสี่เทื่อแล้วครับ บ่ติด เอาใหม่ครับ เอาใหม่ แก้ตัวใหม่ ไปคันตียังยังอยู่ครับ อยู่อยู่บ่ครับ อันนี้อยู่อยู่บ่ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง <laughs> โอ้ย บ่อยู่อีกเสียงเดียว บ่อยู่ครับ บ่อยู่ วัดมันอยู่หรอกครับ แต่มันปลาบ่ติดครับ โอ้ย จะได้ครับ ปลาสิอยู่นี่ครับ ยอมครับ วัดสี่เทื่อห้าเทื่อแล้วครับ พี่น้อง ถือกับหลุดครับ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้ว อยู่อีกบ่ครับ บ่อยู่อีกบ่ครับ ไปบ่เวียงอีกแล้ว โอ้ย เมื่อย บ่อยู่อีกครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ นี่ครับพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้ว่าปลามันจริงหรือคนมันซั่วครับ ย้านคนซั่วแล้วครับ ผมว่าแนวนี้ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ จักปลามันจริงหรือคนซั่วครับ เก็บตัวใหม่ครับ เก็บตัวใหม่ เบิ่งบัดนี้ บ่ถืกอยู่ดีบ่พี่น้อง อยู่อีกบ่ครับพี่น้อง อยู่บ่ครับบัดนี้ ปลาอิหยังครับ ปลาอิหยัง เอ้า บ่อยู่อีกครับ หลุดอีก ตายครับ ตาย ตายแนวนี้ จักเป็นมื้อหยังครับมื้อนี้ สิพอ 10 เทื่อแล้วครับวัดนี่ วัดจะได้กับบ่ติดครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้อง อยู่บัดนี้ แต้มแรกครับ แต้มแรก อยู่ครับ อยู่ ปลาหยังครับ ยกหูกัน นี่ครับ โอ้ โอ้ ถือกล้องครับ มาแล้วครับ โอ้ย โอ้ย เอาจนได้อะครับพี่น้อง แต้มแรก ใส่สวยครับ ใส่สวย แต้มแรกมาจนได้ครับ ปลดก่อนครับ ปลดก่อน หลังจากเฮาวัดมาเกือบพอ 10 เทื่อครับพี่น้อง สุดท้ายเฮาก็ได้แต้มแรกแล้วครับ คือเอายากเอาซ่าแล้วครับ ปลากดซุปนี่ แสดงว่าปลามันเก่งครับ บ่แม่นคน เอ้า ปลามันเก่งครับ บ่แม่นคนซั่วหรอกครับ ผมว่าปลามันเก่งกว่าเก่าครับ นี่ครับ ผมก็เสียตกไปนะครับ ที่เป็นหม่องเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ลุ้นครับลุ้น แต้มแรกมาแล้วครับ แต่ผมว่ากลางคืนมันสิกินดีกว่ากันครับ เพราะว่าแถวนี้ เพราะว่ากลางเว็น ผมว่ากินบ่ดีสู้กลางคืนบ่ได้ครับ กลางคืนมันน่าจะตกม่วนกว่ากันครับ แต่กลางคืนผมบ่ค่อยกล้ามาแล้วครับแถวนี้ น้ำมันแฮงครับ หลบตอไม้บ่ได้ครับ หลบหินบ่ได้ มาได้แต่กลางคืนครับพี่น้อง มาได้แต่กลางเว็น นี่ก็มาคนเดียวครับมื้อนี้ นี่ครับ แต้มสองครับ สังขวาสครับ โอ้ย ผมเอาปลากด ใส่สวยอยู่ครับ แต้มสองครับ อยู่ครับ อยู่ บัดนี้ครับ อยู่ครับ บัดนี้ ปลาหยังนะครับ ปลาหยัง ดูครับ ลุ้น โอ้ อยู่ครับ อยู่ครับ นี่ครับ กดครับ สามแต้มติดๆ ครับพี่น้อง ใส่สวยแล้วครับ ใส่สวย ตีไปแล้วครับ มาเรื่อยครับ มาเรื่อย เริ่มมันนะครับ เริ่มมันนะครับ ผมวัดนี่มันเกือบ 20 เทื่อแล้วครับ <laughs> ก็เลยได้สามตัว อยู่ครับ อยู่ อยู่แล้วครับพี่น้อง ปลายังครับ ปลายัง กดอีกแล้วครับ กดอีกแล้ว ใส่สวยครับ ใส่สวย ครับ ปลด ตีอีกไหมนะครับ ตีอีกแล้วครับพี่น้อง ลุ้นครับ ลุ้น อยู่ครับ อยู่ คือสิอยู่อยู่ครับบัดนี้ ปลายังนะครับ โอ้ อยู่ครับ อยู่ <laughs> ว่าบ่อยู่ครับ นี่ ตะเพียนครับ ตะเพียนน้อย ตะเพียนน้อยครับ เดี๋ยวผมสิลองออกข้างเรือพี่น้อง สิกินบ่ครับ มีปลาบ่ครับ ไกลๆ เรือนี่ ปล่อยลงไปเลยครับ เบิ่งครับ ลุ้นครับ ลุ้น แต่เรือเฮาก็มีปลาครับ จักปลาหยังครับ มันตอดอยู่ครับ มันหัน ผมเห็นเบิ่งครับ ปลายไม้ ปลายเบ็ด มันหันบ่ได้ครับพี่น้อง มันหันกระชากบ่ติดครับ ปลาหยังครับ ปลาเก็ดบ่ครับ เห็นบ่ครับ ปลายเบ็ดผม มันก็บอกว่าติดครับ คันกระชากขึ้นมา มันก็บ่ติดคือเก่าครับพี่น้อง ถ้าแม่นปลากดนี่มันดูดแล้วครับ มันแม่นปลากดดอกครับผมว่า นี่ครับ ตีไกลเรือบ่เวิร์กครับพี่น้อง ตีไปไกลดีกว่าครับ ไป ไกลเรือนี่ยันเป็นปลาเก็ดครับ เป้าหมายเอาคือปลากดครับ ปลาเก็ดบ่แม่นเป้าหมายเอาครับ ไปเบิ่งต่อ เหมือนกับมัน มาแล้วครับ มาแล้ว มันได้บ่ ได้โตบ่ครับ มันสิยักหนักคือได้โตแล้วครับพี่น้อง นี่สังขวาดใหญ่ครับพี่น้อง สังขวาดใหญ่ครับ อันผมเป็นย้อนหัวโปครับ บ้านผมเอิ้น โอ้ย ตายพี่น้องเอ้ย เอาสังขวาดปักก้นผมครับพี่น้อง โอ้ย ปวดทีเดียว ตาย ตาย ปักโตก้นผมครับพี่น้อง เปิดให้เบิ่งบ่ได้ครับ โอ้ ตายครับ สังขวาดปักก้น ได้โตแล้วครับ ได้โตแล้วครับ ปลายังครับ ได้โตแล้วครับ ได้โตแล้วครับ ปลายังครับ ได้โตแล้ว ตีลงไปปั๊บ กินปั๊บครับพี่น้อง โอ้ย ปวดครับ สังขวาดปักก้นครับ ไอ้กดครับ ใสสวย โอ้ สังขวาดปักก้น ตายดิพี่น้อง ปวดบ่เซาเลย ถึงตัวครับ เสียบเหยื่อกันครับพี่น้อง พี่น้องครับ มาอีกสองครับพี่น้อง คู่แข่งเขาครับ เบิ่งครับ ผมสิ คู่แข่งครับ ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ มาแล้ว ปลายอนน้อย <laughs> ฮ่า กระจอกครับ <laughs> นี่ครับ ไปแล้วครับ เอ้า ตะเพียนน้อยครับพี่น้อง ใส่สวยครับ มันหมานครับ มันหมาน อยู่ครับ อยู่ อยู่ บัดนี้ครับ อยู่ เหยื่อคนละสูตรกัน <laughs> เอาเสร็จอะ <laughs> นี่ครับ ใส่สวยครับพี่น้อง ติดติดครับ ปลากดขาว มีแต่ปลากดขาว ปลากดเหลืองบ่เห็น ปลดครับ ปลด ปลดปลาก่อน โอ้ย หลอกตกน้ำ นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยครับ ตะเพียนครับ นี่ครับ เหยื่อทิพย์เขาครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย ไปครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว ปลาอะไรครับ ปลาอะไร ใส่สวยครับ กดครับ ไปกด สวยๆครับ สวยๆพี่น้อง มาผ่านได้เงี้ยก่อน <laughs> สวยครับ สวยๆ ไปครับ อีกแล้ว โอ้ ปลายังนะครับ ปลายังนะครับ โอ้ย ปลายอนใหญ่ครับ ปลายอนใหญ่ นี่ครับ สังกะวาดใหญ่ครับ ใส่สวยครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะปรากฏนี่ครับพี่น้อง ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ นี่นะครับพี่น้อง ได้เวลาสรุปแล้วครับ ปลาผมวันนี้นะครับ ได้ส่ำนี้แล้วครับ ก็ได้ส่ำนี้นะครับ ปลากดอยู่ข้างใต้ครับ แล้วก็ถ้ามักก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ให้นำนะครับ พอเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ นี่ก็ตกปลาเข้ามานี่ก็ได้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับมื้อนี้ ไปคนเดียวครับมื้อนี้ คลิปนี้ สายเดียวครับ นั่นก็เอาไว้แค่นี้นะครับ บัดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ